สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ยังคงเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามที่ยังคงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทั้งลูกค้าและตัวแทนจำหน่าย จนมียอดการจัดจำหน่ายสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กับผลิตภัณฑ์สุดปังภายใต้แบรนด์ K&N Millionaire ไม่ว่าจะเป็นสบู่ เซรั่ม ครีมกันแดด และอาหารเสริม ภายใต้การบริหารงานคุณแก้วริชเมจิก หรือคุณสนธยาแก้วส่องศรีบีเบิร์ก ที่ประสบความสำเร็จและไม่หยุดพัฒนาสร้างการตลาดให้กับแบรนด์ จนประสบความสำเร็จมาอย่างยั่งยืนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์และสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ www.knmillionaire.com หรือ Facebook Fanpage K&N Millionaire
สวัสดีค่ะ พี่แก้วนะคะ แก้ว Rich Magic นะคะ เป็น CEO บริษัท K&N Millionaire จำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมความงาม แล้วก็สุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ ก็พี่แก้วปกติแล้วจะประจำอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ แต่เรามีสาขาแล้วก็มีตัวแทนอยู่ทั่วโลกนะคะ ในการกระจายสินค้าแล้วก็ขายสินค้าให้กับลูกค้าทั่วโลกค่ะก็วันนี้ก็ครบรอบนะคะ 5 ปีของบริษัท K&N Millionaire นะคะ เราก็เลยพาตัวแทนนะคะขึ้นมาฉลองคริสต์มาสด้วย แล้วก็ฉลองครบรอบ 5 ปีของบริษัทเราด้วยค่ะ ซึ่งยอดขายเราเติบโตขึ้นเป็น 50 เท่าแล้วค่ะ จากตั้งแต่ปีแรกที่เจอตัวแรกเลยเป็นสบู่ Amino Diamond Soap ค่ะ ซึ่งเป็นสบู่นวัตกรรมใหม่ที่ใสที่สุด แล้วก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวนะคะ ที่ยังไม่มีใครเหมือนนะคะ และตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเด่นคือกาแฟ XS Coffee เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วก็บำรุงสุขภาพโดยเฉพาะ
สวัสดีค่ะ มาดามไมล์ดีลเลอร์แบรนด์ K&N นะคะ จากประเทศสวีเดนค่ะ ครั้งแรกมาดามเป็นคนค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าแล้วก็สุขภาพค่ะ แต่พอมาเจอแบรนด์ K&N เมื่อก่อนเจอสบู่เป็น สินค้าชิ้นแรกเลยที่มาดามทดลองมาเนาะมาดามเป็นคนทั้งสิวทั้งฝ้าเต็มหน้าเลยค่ะ พอมารู้จักสบู่ก็ลองใช้แล้วมันดีเรื่อยๆ แล้วก็สุขภาพสำคัญมากๆ พอมาเจอ ริดพิงค์วิตามินเสริมอาหาร บอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีกับมาดามเนาะทำให้มาดามสุขภาพดีขึ้นจากที่ปัสสาวะเล็ดมันหายเลยค่ะ ปวดหน่วงท้องน้อยก็หายริดพิงค์มันตอบโจทย์ให้คุณผู้หญิงดีมากๆค่ะ การที่เรานอนไม่หลับเนาะเราจะกลายเป็นคนโทรมแล้วดูไม่ได้เลย แต่ตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้นทุกอย่างเลย มันก็ในเมื่อเราทานดีมาดามก็เลยลงตัวนี้ด้วย สินค้าแบรนด์ K&N มีเป็น10ตัวมาดามลงทุกตัวค่ะ แล้วก็ลองกับตัวเองทุกตัวบอกเลยว่าเห็นผลทุกตัว
อนาคตเราก็วางแผนการตลาดไปทั่วเอเชียนะคะ เพราะว่าทางเนี้ยเมืองไทยยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแบรนด์ K&N เท่าไหร่ เพราะว่าพี่แก้วจะไปหางานส่วนใหญ่จะอยู่ทางยุโรปแล้วก็ต่างประเทศมาก ฝากไว้ว่าทุกอย่างค่ะมันอยู่ที่การเริ่มต้นแล้วก็การลงมือทำนะคะ คนสำเร็จนะคะต้องลงมือทำพี่แก้วจะใช้สโลแกนนี้เสมอคือทททคิดวางแผนแล้วก็ทำทันทีค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้ตังค่ะ
ค่ะพี่แก้วฝากช่องทางการติดต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็ติดต่อได้ที่เพจ K&N Millionaire จำกัดนะคะ แล้วก็ Line @Amino Diamond Soap ค่ะ หรือไม่ก็ไปที่เฟซส่วนตัวได้แก้ว Rich Magic ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ